สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแอมเหมือนเดิมนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้นะคะครูแอมจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามคำสั่ง แต่เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์สี่อย่างนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆสามารถหาได้ในบ้านของเด็กๆเลยอะไรก็ได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่า อุปกรณ์สี่อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สีเขียว สอง สีฟ้า สาม สีชมพู และสี่ สีเหลืองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มีกี่สี สี่สี สีอะไรบ้างคะ สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง และสีชมพูนะคะ สี่สี เดี๋ยวครูแอมให้เวลาเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปหาสิ่งของนั้นมา แล้วก็กลับมาพบกับครูแอมนะคะ เพื่อทำกิจกรรมเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆหาอุปกรณ์ครบทั้งสี่สีหรือยังคะ ตอนนี้ครูแอมหาอุปกรณ์ครบสี่สีแล้วนะ สีแรกครูแอมบอกว่าสีอะไรคะ สีเขียวครูแอมหาสิ่งของในบ้านได้ก็คือถุงสีเขียว อ่า สีที่สอง สีฟ้าครูแอมไปหากระบอกน้ำสีฟ้ามา แล้วของเด็กๆล่ะคะ สีฟ้าคืออะไร นี่ส่วนสีเหลือง อ่าแหวมได้อะไรมาเอ่ยหมวกนั่นเองหมวกสีเหลืองและสุดท้ายสีชมพูเป็นผ้าเช็ดหน้าของแหวมเองค่ะตอนนี้เด็กๆหาอุปกรณ์ได้ครบทั้งสี่อย่างหรือยังถ้าครบแล้วเราจะต้องวางอุปกรณ์กระจายตามมุมสี่มุมนะคะเดี๋ยวแหวมจะวางให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆก็วางตามแหวมนะคะ เด็กๆวางอุปกรณ์ทั้งสี่อย่างนะคะแบบแขวมเลยเด็กๆจะเลือกวางมุมไหนก็ได้แต่ให้มีสี่มุมนะนี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอยู่ตรงกลางแบบนี้ และเตรียมเคลื่อนไหวตามแขวมบอกเลยกติกาง่ายมากๆแขวมมีอุปกรณ์ ด้วยนี่เป็นตัวให้สัญญาณนะคะถ้าแขวมเคาะ แบบนี้ เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวทำไมคะ ช้าๆแต่ถ้าครูแอมเคาะ เด็กๆก็จะต้องเคลื่อนไหวให้ทำไมเร็วขึ้นใช่ไหมคะและถ้าครูแอมหยุด stop เด็กๆจะต้องหยุดนิ่งเป็นก้อนหินเลยนะแล้วก็รอฟังคำสั่งว่าครูแอมจะสั่งให้เด็กๆแปลงร่างเป็นอะไรและไปทำอะไร พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเคลื่อนไหวนะคะอย่าลืมฟังเสียงสัญญาณด้วยนะไปค่ะเราจะเคลื่อนไหวกันเลยเคลื่อนไหวช้าๆใช่ไหมคะเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเคลื่อนไหวไปข้างหลังหรือว่าจะไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้แต่ถ้าเร็วขึ้น เด็กๆก็จะต้องทำไมคะ ทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ stop เป็นก้อนหินหรือยัง เด็กๆเป็นก้อนหินหรือยังทุกคนต้องหยุดนิ่งแล้วเลยรอฟังคำสั่งดีๆนะเดี๋ยวครูแอมจะสั่งแล้วนะให้เด็กๆแปลงร่างเป็นเป็นอะไรดีนะ เป็นพี่นกละกันอ่าพี่นกต้องทำไมคะกางปีกพี่นกก็จะบิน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 ไปหาสีอะไรดีล่ะ บินไปหาสีเหลืองละกันเอ๊ะดูสีสีเหลืองอยู่ไหนสีเหลืองอยู่ไหนอ่าบินเลยบิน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 ถึงแล้วพี่นกบินมาหาสีเหลืองได้แล้วเด็กๆเจอสีเหลืองของเด็กๆหรือยัง อ้าวเก่งมากเลยค่ะมาเรามาเคลื่อนไหวต่อไป เอ๊ะแขวมสั่นช้าหรือเร็วนะ ช้าหรือเร็วนะ เร็วขึ้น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  stop stop แล้วต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นอะไรคะเป็นก้อนหินก้อนหินนิ่งที่สุดเลยนะ แล้วเดี๋ยวก้อนหินจะแปลงร่างแล้วนะเตรียมฟังคำสั่งดีๆนะ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็น เป็นพี่กระต่ายละกันพี่กระต่ายต้องใส่อะไรคะ ใส่หูใช่ไหมแล้วพี่กระต่ายเดินหรือกระโดด พี่กระต่ายกระโดดไปหาสี สี สีฟ้าไปเลยตุ๊บ ตุ๊บ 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 เฮ้ความเจอสีฟ้าแล้วเด็กๆเจอไหมคะ โอ้โหเก่งสุดๆเลยอ่ะอ่าไปค่ะเราเคลื่อนไหวกันต่อ นี่เคลื่อนไหวไปรอบๆเลยนะ โอ้เอ๊ ยังไม่เจอสีอะไรนะ โอ้ไวขึ้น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  ปั๊บ แอะ มีใครแอบขยับหรือเปล่า เด็กๆต้องแปลงร่างเป็นก้อนหินนะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องแปลงร่างเป็น เป็นอะไรดีนะเป็นพี่เป็ดละกันพี่เป็ดใส่ปีกกับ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 ใช่ไหมคะแล้วพี่เป็ดก็จะต้องเดินไปหาสี เขียว อ่าสีเขียวอยู่ตรงไหนสีเขียวอยู่ตรงไหนนะ อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองเจอแล้วโอ้โหเก่งสุดๆเลยอ่ะเอาไปต่อค่ะ ไปช้าๆนะ เหนื่อยหรือยังคะเด็กๆโอ้โหแขวมเริ่มเหนื่อยแล้วแหละแต่เรายังมีอีกหนึ่งสีใช่ไหมคะอ่าเคลื่อนไหวไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นแล้วก็ปั๊บ ฮะนิ่งที่สุดเลยนะ ห้ามขยับนะเด็กๆต้องเป็นก้อนหินใช่ไหมคะ และรูปสุดท้ายตัวสุดท้ายที่เราจะแปลงร่างแปลงร่างเป็นอะไรดีล่ะ เป็น พี่กบอบอบละกันอ่าเป็นพี่กบอบอบแล้วก็กระโดดไปหาสีสุดท้ายสีชมพูอ้าย เย้เจอแล้ว เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆกิจกรรมเคลื่อนไหวเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันอีกหนึ่งรอบแต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาสลับที่สิ่งของกันก่อนนะสีจะได้สลับที่นะคะอ่าเด็กๆแขวมให้เวลาสิบวินาทีในการสลับตำแหน่งของสิ่งของนะคะ เริ่มไปสลับที่กันเลยค่ะ ครบสิบวินาทีแล้วเด็กๆจัดอุปกรณ์สลับที่เสร็จหรือยังคะแขวมจัดสลับที่เสร็จแล้วนะ รอบนี้นะคะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะด้วยตัวเองนะคะรอบนี้แขวมจะไม่บอกแล้วนะแล้วก็ไม่ทำตาไม่ทำให้ดูแล้วด้วยให้เด็กๆทำด้วยตัวเองเลยพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ Stop ฟังคำสั่งดีๆนะ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็น พี่ กุ๊กไก่ และเดินไปหาสีเขียวแปลงร่างเป็นพี่กุ๊กไก่แล้วเดินไปหาสีเขียวเลยค่ะ ใครถึงแล้วโอ้ยอดเยี่ยมไปเลย ต่อไปนะคะขยับตัวเลยค่ะ ฟังเสียงจังหวะดีๆนะคะ Stop แปลงร่างเป็นก้อนหินแล้วนะ และเตรียมฟังคำสั่งให้ดีๆเลยนะ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นพี่ เต่า โอ้พี่เต่าต้องคลานช้าๆใช่ไหมคะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเนาะให้แปลงร่างเป็นพี่เต่าและคลานไปหาสีเหลืองไปค่ะพี่เต่าค่อยๆคลานนะพี่เต่าต้องคลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปหาสีเหลืองเจอสีเหลืองไหมคะ หาสีเหลืองเจอไหมเอ่ยโอ้โหเก่งสุดๆเลยค่ะไปค่ะเราไปทำกิจกรรมต่อเลย ค่อยๆเคลื่อนไหวนะคะไปช้าๆตามจังหวะนะคะ Stop Stop หรือยังเป็นก้อนหินหรือยังถ้าเป็นก้อนหินแล้วเด็กๆแปลงร่างของเด็กๆนะคะเป็นพี่หนอนน้อยกระดึบกระดึบกระดึบเดี๋ยวเราจะค่อยๆกระดึบกระดึบไปหาสีชมพู ไปค่ะค่อยๆกระดึบ กระดึบ กระดึบเอ๊ะเจอสีชมพูหรือเปล่าสีชมพูวางไว้ตรงไหนหาเจอไหมคะ โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะอ่าสุดท้ายแล้วมาค่ะเรามาเคลื่อนไหวตามจังหวะกันค่อยๆเคลื่อนไหวนะคะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ stop stop หรือยัง stop หรือยังถ้า stop แล้วเตรียมฟังคำสั่งดีๆนะคะให้เด็กๆแปลงร่างเป็น เป็นอะไรดีนะ เอ๊แปลงร่างเป็น ผึ้งน้อยอ่าเด็กๆผึ้งน้อยต้องมีอะไรคะมีปีกใช่ไหมคะผึ้งน้อยค่อยๆบินบินบินไปหาสี ฟ้าไปเลยค่ะค่อยๆบิน บินบินอ่า ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆไปถึงสีฟ้าแล้วเก่งมากๆเลยเป็นยังไงคะเด็กๆกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้สนุกไหมคะวันนี้นอกจากเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้วเด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่องสีไปด้วยใช่ไหมคะอ่าถ้าเด็กๆที่ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์นะคะคืนที่เดิมที่เด็กๆหยิบมาด้วยนะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าของในบ้านหายไปไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก็จบลงแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในกิจกรรมต่อไปลองทายดูซิจะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ